เห็นภาพนี้น่าจะรู้เลยนะครับ นี่คือภาพของภาพยนตร์เรื่อง Elvis ครับผม ตัวของ Riley Keough ซึ่งก็คือตัวของหลานสาวของ Elvis Presley เนี่ยร้องไห้ตั้งแต่ ห้า นาทีแรกหลังจากดู Elvis ครับ FilmForces SHOT NEWS อย่างที่เราได้เห็นตัวอย่างกันล่าสุดนะฮะ ผลงานการกำกับของบัสเลอร์มาน โอ้โห เป็นการพลิกตำนาน เป็นการหยิบเอาตำนานขึ้นมามีชีวิตอยู่อีกครั้งนะฮะ มีบทสัมภาษณ์ของทาง Riley Keough นะครับ เธอบอกว่าฉันเนี่ยเริ่มร้องไห้ไม่หยุดตั้งแต่ ห้า นาทีแรกเลยค่ะ Riley Keough เนี่ยคือหลานสาวแท้ๆของ Elvis Presley นะฮะ ได้มีการพูดถึงความรู้สึกหลังได้เห็นการแสดงของ Austin Butler นะครับที่รับบทเป็นคุณตาของเธอในภาพยนตร์ชีวประวัติเรื่อง Elvis ครับผม ซึ่งจะมีกำหนดฉายในไทยวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ เธอได้บอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่สะเทือนอารมณ์มากๆค่ะ มันเป็นอะไรที่หนักหนาเมื่อได้ดูมันในโรงภาพยนตร์กับครอบครัว ภาพยนตร์เรื่องแรกที่ฉันเคยดูในโรงภาพยนตร์ และบอกกับตัวเองว่าฉันอยากเล่นภาพยนตร์คือ Moulin Rouge ตอนที่ฉันในอายุ สิบสอง ปีค่ะ ฉันรู้สึกเป็นเกียรติจริงๆ ที่ทราบว่าบัสเลอร์มานผู้กำกับเนี่ยกำลังทำภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ ซึ่งภาพยนตร์เรื่อง Romeo and Juliet แล้วก็ Moulin Rouge เนี่ยในยุคของฉันมันมีพลังมากๆ ไม่ใช่ว่าฉันไม่ไว้ใจบัสเลอร์มานนะ แต่คุณต้องปกป้องครอบครัวของคุณ เธอให้สัมภาษณ์ว่าในช่วง ห้า นาทีแรก ฉันรู้สึกได้เลยว่าบัสเลอร์มานและก็ตัวของ Austin Butler ทำงานหนักแค่ไหนในการพยายามทำให้ทุกอย่างถูกต้อง ฉันรู้สึกตื้นตันขึ้นมาเลยทันที มีหลายครอบครัวที่บอบช้ำจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งเริ่มขึ้นในช่วงนั้นเพื่อครอบครัวของเรา ฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่พวกเขาทำงานอย่างหนักให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าถึงแก่นของเขาจริงๆ เพื่อให้เราได้รู้สึกถึงแก่นแท้ของเขา Austin Butler แสดงมันออกมาได้อย่างสวยงาม นี่คือบทสัมภาษณ์ของตัว Riley Keough นะฮะที่พูดถึงภาพยนตร์เรื่อง Elvis ผลงานเรื่องล่าสุดของบัสเลอร์มาน Austin Butler เล่นเป็น Elvis Presley โอ้โห ผมบอกตรงๆเลยว่า feeling ได้ว่ะ เออ เราคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ได้อยู่นะ ที่สำคัญเลยก็คือนักแสดงอีกคนหนึ่งที่เป็นที่น่าจับตามองในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ นั่นก็คือตัวของทอมแฮงค์ ทอมแฮงค์ในเรื่องนี้เนี่ยเหมือนเล่นเป็นผู้จัดการของ Elvis Presley ใช่ไหม ซึ่งในตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย ทอมแฮงค์หรือก็คือผู้จัดการของ Elvis Presley เนี่ยฮะ เหมือนกับว่าในความเป็นจริงเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนตัวร้ายที่คอยคอยใช้งาน Elvis Presley อย่างหนัก เราอาจจะได้เห็นทอมแฮงค์ในครั้งนี้เป็นตัวร้ายก็ได้ เราไม่เคยเห็นทอมแฮงค์เล่นเป็นตัวร้ายมาก่อน ซึ่งดูจากกระแสตอนนี้นะฮะ หลังจากที่ตัวของคุณ Riley Keough ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ย ผมว่า บัสเลอร์มานเอ้ยคุณพ่อจ๋าคุณพ่อจ๋าผมว่าได้ส่งทอมแฮงค์เข้าชิงสมทบชายยอดเยี่ยมหรือเปล่าวะอันนี้ก็รอคอยดูกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel